ภาพชัดเสียงชัดไหมจ๊ะ
ซินเจียยูเอียสินนี้หัวใจ จะทำอะไรขอให้เฮงขอให้รวย
จะทำอะไร
ปีนี้ปีของเรา ทุกอย่างต้องไปได้สวยเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไป
เฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไป
เฮ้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  ปีนี้ปีของเราเขาเป่าในทุกประตูทั้งรวยและรู้อยู่หูอยู่ดี ปีนี้ปีใหม่ ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้จะจับอะไรก็ดีก็เจ๋ง
เจ๋งโคตรเจ้า
ไม่แค่
สวัสดีพี่ไพรัตน์นะคะมาไวมากเลย
สิ่งนี้หัวใจ จะทำ
อะไร
ฉันต้องรู้
<laughs> ไปแล้วนะคะเพลงไปแล้วนะคะ
เจียยุอีสินนี้หัวใจงานทุกอย่างขอให้ไปได้สวยสุขภาพดีๆเฮงๆรวยๆโชคหนุนบุญช่วยรวยกันทุกคน
คลิปสั้นสอนขาย
เม็ดเงินเม็ดทองให้ไหลมาเทมาให้ด้วยกันล้นฟ้ามั่งมีล้นพ้นนอนหลับให้ทองตื่นมาหายจน
ขายอะไรแม่ สอนขายออนไลน์อยากขายดีเข้ามาค่ะลูกค้า
เพียง
สวัสดีครูมิมนะคะ
ปีนี้ปีของเราเขาเป่าในทุกประตู
แชร์ก่อน
ทั้งรวยและรู้อยู่หูดูดีปีนี้ปีใหม่ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้จะจับอะไรก็ดีก็เจ๋ง
โคตรเจ้า เฮงเฮงรวยรวยค่ะ
ได้แค่แล้วฉันต้องรวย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  ปีนี้ปีของเรา
ครูพินแชร์ก่อนนะ สวัสดีพี่โตสุวิมลนะคะ แชร์รัวๆขอบคุณค่ะ ภาพชัดเสียงชัดใช่ไหมคะทุกคนคะมาไวกันมากเลยนะคะมาไวกันมากเลย
อายุมั่นขวัญยืนอายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปีขอให้สิ่งดีๆจงเข้ามาให้เรามากมาย
ครูพินแชร์ก่อน
ขอให้สมหวังดังความหวังที่เราตั้งใจ คว้ามาให้ได้ปียิ่งใหญ่เป็นปีของเราสินเจียอยู่เอียสิ่งนี้หัวใจจะทำอะไรขอให้เฮงขอให้รวยปีนี้ปีของเราทุกอย่างต้องไปได้สวยเฮงเฮงรวยรวย
เฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไป สวัสดีครูโบพัชรินจ้า
เฮ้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  ปีนี้ปีของเรา
ปีนี้ปีของเรา
เขาเป่าในทุกประตู
หน้าเด้งหน้าฉ่ำอย่าถามว่าใช้อะไรยาบอกเลยนะคะว่า
ดี
ใช้
ปีนี้ปีใหม่
ลืมชื่อแล้ว
ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้จะจับอะไรก็ดีก็เจ๊งก็แจ๋ว
<laughs> แป้งอยู่ไหนแป้งอยู่ไหนเนี่ยเวลาที่เราแบบว่า เวลาที่เราจะแบบว่านะคะ กระเป๋าเนี่ย
ไม่แค่แล้วฉันต้อง
ใส่ได้ทุกอย่าง everything ฉันบอกเลยฉันไปเดินตลาดฉันไปเดินช้อปปิ้ง
เจียยู่อีซินนี้หัวใจงานทุกอย่างขอให้ไปได้สวยสุขภาพดีๆเฮงๆรวยๆโชคหนุนบุญช่วยรวยกันทุกคน
ฉันก็เอากระเป๋าใบนี้ไป แล้วตอนนี้ ฉันเอากระเป๋าใบนี้ไปแล้วฉันถือของอ่ะคือมันใส่ได้เยอะแม่งหนักประมาณ 10 โลนะคะบอกเลยกระเป๋าใบนี้
เม็ดเงินเม็ดทองให้ไหลมาเทมาให้ได้กันล้นฟ้ามั่งมีล้นพ้นนอนหลับได้ทองตื่นมาหายจนเพียง
<laughs> บอกเลยว่า แขนแทบหัก
รวยทุกคน
<laughs> มันเป็นหนังแท้ทุกคน
ปีนี้ปีของเรา
มันเป็นหนังแท้อันนี้ไม่ได้ขายของ
รวยรวยรวย
อยากบอกว่าหิ้วกระเป๋าอันนี้ไปช้อปปิ้งบอกเลย หิ้วกระเป๋าอันนี้ไปช้อปปิ้งเหมือนแบกน้ำหนักไป10 โลมันเป็นหนังแท้ใส่กระเป๋าตังค์ ดักทรัพย์ <laughs> ใส่กระเป๋าเงินดักทรัพย์ใส่อะไรอีกใส่มือถือ2เครื่องบางทีก็พกอาหารเสริมไปนะคะ ทุกคนขาบอกเลยค่ะว่ามันหนักจริงๆนะคะกับอันนี้มันเป็นหนังแท้มันเป็นหนังแท้นะคะเป็นกระเป๋าเรียกทรัพย์นะคะเกรดพรีเมียมนะคะทุกคนขาใช้แล้วเฮงใช้แล้วรวยใช้แล้วปังถ้าเชื่อด้านดี หน้าดีหน้าแดง
เจียอยู่เอีย
เพราะอะไรคะ
สิ่งนี้ หัวใจ
ไดมอนด์วาวค่ะ
จะทำอะไรขอให้เฮงขอให้รวย
นะเฮ้ยอันนี้ยังไม่ได้เข้าสู่เนื้อหาอวดเฉยๆว่าแบบ
ปีนี้ปีของเรา
เราใช้แบบของดีทั้งนั้นอวดเฉยๆนะคะ
ทุกอย่างต้องไปได้สวยเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอด
ไป
เฮ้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 
กินกาแฟก่อนที่มันจะเย็น
ปีนี้ปีของเรา
เวลาที่เรานะทุกคน
กระเป๋าในทุกประตูทั้งรวย
ครูพินจะสอนเทคนิควันนี้ เวลาหนูเจอของดีแล้วหนูอย่าเก็บไว้หนูอย่าเก็บไว้ใช้แค่คนเดียวหนูรู้สึกว่ามันใช้ดีนะมันใช้ดีเฮ้ยนั่นหมายความว่าถ้าสินค้ามันใช้ดีกูเองเนี่ยใช้ดีเอง
ใหม่
เฮ้ยใช้ดีจนคนข้างบ้านทักคนเพื่อนร่วมงานทักนั่นหมายความว่าสินค้าเนี่ย
เจียยู่อีซินนี้หัวใจ งานทุกอย่างขอให้ไปได้สวยสุขภาพดีๆเฮงเฮงรวยรวยโชคหนุนบุญช่วยรวยกันทุกคน
มันมีโอกาสสร้างรายได้ให้เราดังนั้น โอ้โหพอใช้ดีใช้แล้วเห็นผล หนูอย่าแอบใช้คนเดียว
เม็ดเงินเม็ดทองให้ไหลมาเทมาให้ได้กันล้นฟ้ามั่งมีล้นพ้นนอนหลับได้ทองตื่นมา
สิ่งที่จะทำให้หนูขายดีหนูต้อง กินโชว์ใช้โชว์ค่ะลูกค้าอันนี้ให้ไปคีย์แรกแล้วนะหนูต้องกินโชว์ใช้โชว์ค่ะลูกค้าอย่าแอบอย่าแอบวันนี้อยากมีรายได้ไหมคะจากการขายของออนไลน์ การขายของออนไลน์คือการที่หนูจะต้องโชว์ชีวิตของหนูค่ะว่าหนูสวยเพราะอะไรหนูหุ่นดีเพราะอะไรหนูหน้าเด้งหน้าใสหน้าชามเพราะอะไรหนูต้องบอกให้โลกรู้ค่ะทำตัวเป็นซุปเปอร์สตาร์ออนไลน์ค่ะลูกค้าโอเคไหมคะ key ข้อแรกนะคะเอาไปเลยค่ะกินใช้นะคะกินใช้ให้คนเห็นค่ะอย่าแอบกินที่บ้านคนเดียวถ้างั้นเงินไม่เข้าค่ะลูกค้าโอเคไหม กระดกก่อนที่มันจะเย็นนะคะเมื่อกี้ก็ก่อนมาไลฟ์สดครูพินก็จะชงกาแฟแล้วก็ถ่ายคลิปกาแฟไว้นะคะแล้วเราก็ค่อยเอาไปโพสต์นะคะเวลาเรากินเราก็ต้องแบบโชว์นิดนึงนะคะลูกค้าอย่าแอบนะมึงอย่าแอบไอ้ที่คนที่บอกว่าเปิดบิลแล้วขายไม่ได้มึงแอบกินคนเดียวเขาไม่รู้ว่ามึงขายอยู่โอเคไหมลูก เขาไม่รู้ว่าเราขายอะไรเพราะเราแอบ ก็เหมือนเราแบบว่า เฮ้ยกูซื้อของมากองไว้ที่บ้านคนเดียว แต่กูไม่บอกใครกูไม่โพสต์กูไม่ถ่ายรูปบอกว่ากูกินอยู่ตัวนี้อยู่ใครจะรู้กับมึงวะว่าไม่รู้ใครจะรู้กับเรา วันนี้นะคะครูพินมาทำคลิปสั้นๆถ้าหนูอยากขายดีหนูต้องกินโชว์ใช้โชว์ใช่ค่ะพี่โตสุวิมล
อายุมั่นขวัญยืนอายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปี ขอให้สิ่ง ดีๆจงเข้ามาให้เรามากมาย
นะคะหนูต้องกินโชว์ใช้โชว์เฮ้ย
ขอให้สมหวังดังความหวังที่เราตั้งใจ
วันนี้ มี before after ตัวเองไหมคะ
คว้ามาให้ได้ปียิ่งใหญ่เป็นปีของเราซินเจียอยู่เอีย
ข้อที่ 2นะคะ กินโชว์ใช้โชว์ ข้อที่ 2 คือ นะ
ซินนี้หัวใจ
รีวิวการเปลี่ยนแปลงของตัวเองว่าเฮ้ยกูกินตัวนี้แล้วกูหุ่นดีขึ้นยังไงวะน้ำหนักกู
จะทำอะไรขอให้เฮงขอให้รวย ปีนี้ปีของเรา
ลดไปกิโลเฮ้ยสัดส่วนกูลงว่ะเสื้อผ้ากูจากไซส์
อย่างต้องไปได้สวยเฮงเฮง
L เหลือ S กับ M อะไรอย่างเงี้ย
รวยรวยตลอดปีตลอด
เราต้องทำเป็น story story คืออะไรคะเล่าเรื่องราวว่า
เฮ้
ความเป็นมาเป็นไปจากการที่ฉันใช้สิ่งเนี้ย
เป่าในทุก
โดนเต็มพี่โตสุวิมลบอกโดนเต็มโดนเต็มคือเข้าเลยใช่ไหมสิ่งที่ครูพินพูดเมื่อกี้ <laughs> อย่าซื้อของมากองแล้วแอบกินคนเดียวคือมันรู้ว่าของดีอะแต่เราแอบกินคนเดียวรายได้ไม่เข้าเรานะลูกเราขายไม่ได้นะไม่มีใครรู้กับเรานะกินโชว์ใช้โชว์ใช้อะไรอยู่โชว์ค่ะกินอะไรอยู่ดีโชว์ค่ะ
อีสิ่งนี้หัวใจ งานทุกอย่างขอให้ไปได้สวยสุขภาพดีๆเฮงๆรวยๆโชคหนุนบุญช่วยรวยกันทุกคน
2 ค่ะ นะคะ before after ต้องมีค่ะว่าเฮ้ย ก่อนกินฉันเป็นอย่างไร
เงินเม็ดทองให้ไหลมาเทมาให้รวยกันล้นฟ้ามั่งมีล้นพ้นนอนหลับได้ทองตื่นมาหายจน
นึกถึงนะคะ SM สมส่วนเนี่ยกาแฟชานมโกโก้เนี่ย ก่อนกินเป็นไงคะชั่งน้ำหนัก ชั่งน้ำหนัก เอวเท่าไหร่ใช่ค่ะพี่โตสรุปให้เพื่อนน่ารักมากเลยหนูต้องรีวิวค่ะก่อนหลังค่ะเฮ้ยก่อนกินกูน้ำหนักเฮ้ย55 56ตอนนี้นะคะน้ำหนักเหลือ50นะคะโอ้โหนะคะจากเอวนะคะเอวอยู่ที่28นะคะทุกคนคะกิน SM Lock กิน SM สมส่วนไปโอ้โหบอกเลยว่าณจุดนี้เอวอยู่ที่25เสื้อผ้าไซส์ L ที่อยู่ในตู้นั้นโอ้โหเอาออกมานี่ คิดแล้วคิดอีกวันนี้กูจะใส่ชุดไหนดีวะชุดนี้ก็รวมชุดนี้ก็รวมชุดนี้ก็รวมทำเป็นเรื่องเป็นราวค่ะ ทำเป็น story เล่าเป็นเรื่องราวโอ๊ย หนักใจว่ะมึง วันนี้ไม่รู้จะใส่ชุดอะไรแล้วอะ
เจียอยู่เอีย
มันเต็มตู้ไปหมดมีแต่ไซส์ใหญ่
สิ่งนี้หัวใจ
จับมาก็รวมจับมาก็รวมเหตุเกิดเพราะ
จะทำอะไรขอให้เฮงขอให้รวย
SM สมส่วนได้ไหมคะ
ปีนี้ปีของเรา
คนจะรู้สึกฟินอินกับเราเลยว่าเฮ้ยอะไรมันจะดีขนาดนั้นสินค้าอะไรวะมึงกินจนเอวหลวมกินจนเสื้อผ้าใส่ไม่ได้
ไปได้สวยเฮงเฮง รวยรวยตลอด
เห็นไหมคะทำเป็น story คนจะอยากฟังทำเป็นเรื่องราวคนจะดึงดูดคนได้ง่ายกว่านี่คือเทคนิคการขายที่ครูพินให้พวกเราฟรีมากเลยนะคะคลิปนี้
ใหม่
นะ
ปีใหญ่ปี
ได้ไป2แล้วนะ1กินจริงใช้จริงรีวิวเนี่ยให้คนเห็น2บอกค่ะว่าก่อนกินก่อนใช้เราเป็นอย่างไรโอเคไหมคะ ก่อนกินก่อนใช้เราเป็นอย่างไร
อีสิ่งนี้หัวใจ
มันต้องเล่า story บางทีเราอาจจะไม่ได้โพสต์ภาพเรา
งานทุกอย่างขอให้ไปได้สวยสุขภาพดีๆเฮงๆรวยๆโชคหนุนบุญช่วยรวยกันทุกคน
เราอาจจะเล่า story ผ่านข้อความก็ได้หนูเคยเห็นอ่านใน Facebook
เงินเม็ดทองให้ไหลมาเทมาให้รวยกันล้นฟ้ามั่งมีล้นพ้นนอนหลับได้ทองตื่นมาหายจน
ที่ครูสิตาโพสต์ข้อความรัวๆตอนเช้าไหมคะข้อความสีๆอ่ะหนูโพสต์อย่างนั้นเลยก็ได้ค่ะโอ๊ยกุ้มใจหนักมากเสื้อผ้าเต็มตู้แต่หลวมไปหมดทุกตัวใส่ไม่ได้แล้วว่ะ หุ่นดีขึ้นเพราะ SM สมส่วนเนี่ย ทำ story อะทำเป็น story ทำเป็นเรื่องราวค่ะลูกค้าเฮ้ยอะไรวะเพื่อนเพื่อนในเฟซเห็นเราโพสอะไรวะมึงหลวมอะไรวะเลอะทั้งตู้อะไรวะมึงคืออะไร SM สมส่วน คนเริ่มสงสัย คนเริ่มอยากรู้ว่ามันดีจริงหรือ นะคะเนี่ยทำเป็นแบบเนี้ย นะคะ หรือใครก็ตามที่ ใช้อะไรอยู่ลูกกระเป๋าดักทรัพย์ โพสได้ไหมคะเป็นข้อความรีวิวก่อนหลังเป็นข้อความเมื่อก่อนยอดเงียบมากยอดเงียบมากเงินกว่าจะเข้าแต่ละบาทโอ้ยยากมากเลยแค่หายใจเงินก็หดหายไปหมดแล้วแต่ตั้งแต่ได้ใบนี้มากระเป๋าดักทรัพย์ ยอดเข้ารวมงงไปหมดปวดหัวมากนับกำไรจนตาแฉะ แล้วแต่เรานี่คือการ เล่าเรื่องการรีวิวค่ะหนูอาจจะโพสเป็นข้อความก็ได้เห็นไหมเฮ้ยเพื่อนมา สนใจค่ะใต้เม้นเฮ้ยอะไรวะเพื่อนมึงมีกระเป๋ามงคลอะไรวะกระเป๋าอะไรวะเห็นไหม ทำอย่างไรก็ได้ค่ะที่แบบว่า ให้คนอยากแล้วจากไป
อายุมั่นขวัญยืนอายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปี
นะ นะคะให้คนแบบน่าสงสัยมันคืออะไรมึงใช้อะไรวะ
ขอให้สิ่ง ดีๆจงเข้ามาให้เรามากมาย
การเล่าเรื่องค่ะ
ขอให้สมหวังดังความหวังที่เราตั้งใจ
เป็นสิ่งที่จะดึงจุดความสนใจ
คว้ามาให้ได้ปียิ่งใหญ่เป็นปีของเรา
กับลูกค้าได้ง่ายมากค่ะลูกค้า หนูสังเกตนะคะ
สิ่งที่อายุเอีย
เวลาครูสีตา
สิ่งมีหัวใจ
ขายของ
จะทำอะไรขอให้เฮงขอให้รวย
หนูสังเกตครูสีตาจะเล่าเรื่องก่อนว่า
ปีนี้ปีของเรา
มันเป็นแบบนี้แบบนี้นะมันใช้แล้วเป็นแบบนี้แบบนี้นะครูสีตาจะเล่าเรื่องให้คนเห็นภาพและรู้สึกคล้อยตามไปกับเราว่าเฮ้ยมันดีขนาดนั้นเหรอวะกูอยู่ไม่ได้แล้วแล้วครูสีตาจะตบท้ายด้วยไม่โปรโมชั่นก็บอกว่า
สวย รวยตลอดปีตลอด
ไม่โปรโมชั่นนะครูสีตาก็จะตบท้ายด้วยไม่โปรโมชั่นก็จะบอกว่ามีเวลาจำกัดนะจ๊ะสำหรับใครที่โอนไวคนนั้นก็มีสิทธิ์ได้ก่อนอะไรประมาณนี้นี่คือสิ่งที่ปิดการขายค่ะ ปิดการขายค่ะคือการ
ยุอีสิ่งนี้หัวใจ
จำกัดเวลาค่ะให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อและโอนตอนนี้ค่ะคือโปรโมชั่น
ทุกอย่างขอไปได้สวยสุขภาพดีๆเฮงๆรวยๆโชค รวยๆกันทุกคน
และจำกัดเวลาค่ะจำกัดเวลาคืออะไรคะ
ไม่เงินไม่ทองให้ไหลมาเทมาให้น้ำตาล้นตามั่งมี
โอนคืนนี้
นอนหลับได้ทอง
รับโปรนี้ทันทีพรุ่งนี้หมดโปรค่ะประมาณนี้ค่ะเนี่ยคือการปิดการขายแล้วค่ะ หนูสังเกตเวลาที่ครูสิตาไลฟ์สดแม้แต่ไลฟ์สดเมื่อวานใครดูไลฟ์สดครูสิตาบ้าง อะไรนะ gift voucher แจก gift voucher สำหรับคนที่ตัดสินใจนะคะซื้อ gift voucher ครูสิตาจะจำกัดเวลาด้วย เห็นไหมคะนี่คือเทคนิคปิดการขายบ้าบอกูสอนฟรีหรือเนี่ย <laughs> ยินดีและดีใจกับทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้นี่คือเทคนิคปิดการขายค่ะ เวลาขายของ ต้องบอกเวลาลูกค้าว่าโปรเนี้ยหมดวันไหน
ซินเจียอยู่
เพื่ออะไรคะให้ลูกค้าตัดสินใจโอนทันทีค่ะ
สิ่งนี้ หัวใจ จะทำอะไรขอให้เฮงขอให้รวย
นี่คือเทคนิค หนูดูครูสิตา
ปีนี้
พี่โตสุวิพลบอกโอนไปแล้วค่ะเห็นไหมครูสิตาปิดการขายขั้นเทพไปลูก
ได้สวยเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอด
ปิดการขายในคลิปแม่งโอนกันรัวๆทักแอดมินไปรัวๆค่ะ 8,900 8,900 รัวๆแล้วบอกว่า ปิดรับยอด 11 น.วันนี้เห็นไหมคะคนรีบโอนกันคนแย่งกันหนักมาก นี่คือเทคนิคค่ะ
ปีใหม่
เห็นไหมคะ
ปีแห่งปีนี้
นี่คือเทคนิคปิดการขายวันนี้หนูได้เยอะมากเลยนะวันนี้ถ้าหนูอยากขายดีหนึ่งหนูออกหน้ากล้องด้วยการกินใช้สินค้าให้คนดูให้คนเห็นค่ะไม่รู้แหละกูจะกินจนกว่ามึงจะอยากกินแบบกูจนกว่ามึงจะอยากใช้แบบกู
อีซินนี้ฮวดไช้ งานทุกอย่างขอให้ไปได้สวยสุขภาพดี
แล้วไงขนาดครูสิตาเป็นเจ้าของแบรนด์
ถูกบุญช่วยรวยกัน
แม่งยังออกมารีวิวค่ะเห็นไหมรีวิวกับ
เม็ดทองที่ไหลมาเทมาให้ด้วยกันล้น
หลานสาวอ่ะน้องนานะน่ารักไหมคะกินไฮนิตี้กินไอโฟกัสครูสิตารวยอยู่แล้วยังออกมารีวิวกินใช้ให้เห็นนะแล้วเราอ่ะเท่าครูสิตาหรือยังถ้ายังออกมาค่ะยังไม่ทักแอดมินเลยพี่โตบอกทักไปที่ LINE @TSW Teacher สิตาค่ะเดี๋ยวแอดมินเขาจะส่งแบบฟอร์มให้แนบสลิป นะคะเห็นไหมคะว่าครูสิตาออกมากินใช้ให้เราเห็น มีรีวิวก่อนหลังค่ะเฮ้ยก่อนที่จะมา เจอกฎจักรวาลก่อนที่จะใช้น้ำหอมพลังงานหินก่อนที่นะคะจะผลิตสินค้าตัวนี้โอ้โห พวกหนูเคยเห็นครูสิตาแบบก่อนที่จะกินเอเซน่าไหมคะเมื่อก่อนครูสิตาหน้าเป็นสิวหน้าพังเยอะมากครูพินยังมีรีวิวอยู่นะคะแต่พอได้กินเอเซน่านะคะสเต็มเซลล์ผลไม้หน้าเนียนกริบเนียนเหมือนทุกวันเนี้ยคือสวยขึ้นเด็กขึ้นเหมือนทุกวันเนี้ยเอเซน่าค่ะ โอ้โหครูพินบอกเลยว่าครูสิตาเคยหน้าพังขนาดนี้เลยวะเมื่อก่อนนะคะเห็นไหมทุกอย่างมันต้องมี before after ค่ะพอมี before after แล้วมันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อของเราง่ายขึ้นอะวันนี้ยกตัวอย่างแม่ค้าคนที่หนึ่งกับคนที่สองคนที่หนึ่งแม่งโพสแค่สรรพคุณและรูปสินค้า ให้ลูกค้ามาอ่านเอาเองโพสแค่สรรพคุณและรูปสินค้าหรือทำคลิปวิดีโอสั้นๆด้วยว่าเป็นแบบนี้แบบนี้กินแล้วเป็นแบบนี้ แม่ค้าคนที่สองค่ะเก็บรีวิวอย่างเดียวมาโพสต์ค่ะ
มันคนยืนอายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปี
เก็บรีวิวลูกค้าเก็บรีวิวตัวแทนมาโพสต์ค่ะว่าทุกคนกินแล้วเปลี่ยนไปอย่างนี้อย่างนี้น้ำหนักลงเท่านี้เท่านี้
ขอให้สิ่งดีๆจงเข้ามาให้เรามากมาย ขอให้สมหวังดังความหวังที่เราตั้งใจ
ถ้าหนูเป็นลูกค้า หนูจะอยากซื้อกับคนที่
คว้ามาให้ได้ปียิ่งใหญ่เป็นปีของเรา
ไม่มีรีวิวเลยกับคนที่มีรีวิว
ซินเจียอยู่เอีย
หนูจะซื้อกับใคร ครูพินค่ะเป็นคนหนึ่งที่เวลาจะตัดสินใจซื้อสินค้านะคะ
สิ่งนี้หัวใจ จะทำอะไรขอให้เฮงขอให้รวย
ครูพินจะต้องไปส่องเฟซแม่ค้าคนนั้นค่ะและส่องสินค้านั้นค่ะว่ารีวิวเยอะไหมเฮ้ยถ้ารีวิวเยอะใช่ว่ะโอเคแสดงว่ากินดีแสดงว่าเห็นผลกูเอากูซื้อกับคนนี้แหละเห็นไหมคะนี่คือเทคนิคค่ะว่าทำไมเราต้องทำ
ปีนี้ปีของ รวยรวยตลอดปี
before after และทำไมเราต้องเก็บรีวิว เพราะมันจะทำให้ลูกค้า ตัดสินใจซื้อกับเราง่ายไวและทันทีแต่เมื่อไหร่ที่ไม่มีรีวิวให้เขา เขาก็จะกลับไปคิดค่ะว่ากูจะซื้อดีไหมวะ กลับไปคิดนั่นหมายความว่าเขาจะไปหาซื้อเจ้าอื่นที่รีวิวเยอะกว่านี้ที่เด็ดกว่านี้
ไปได้สวยสุขภาพดีๆเฮงๆรวยๆโชคดีบุญช่วยรวยกันทุกคน
อันนี้คือเรื่องจริงเพราะอะไรคะประสบการณ์ตัวเองเคยเป็นลูกค้าไง เคยเป็นลูกค้า
ให้ไหลมาเทมาให้ด้วยกันล้นฝามั่งมีล้น
รีวิวน้อยไปไม่โดนใจกูเลยว่ะ ไม่ตรงกับสิ่งที่กูต้องการเลยว่ะ
หายจน
เราก็จะไปซื้อค่ะกับคนอื่นเราก็จะไปหาสินค้าตัวอื่นที่มันมีรีวิวเยอะเห็นไหมคะนี่คือเรื่องจริงวันนี้ถ้าหนูอยากปิดการขายได้ค่ะ1รีวิวต้องฉ่ำเยอะ รีวิวคนน่ะถือสินค้าใช้สินค้าแล้วเป็นอย่างไรเก็บให้หมดค่ะลูกค้าเอาใส่อัลบั้มไว้ในกลุ่มตัวเองนะคะบันทึกไว้ในอัลบั้มพอถึงเวลาหนูจะเอาไปโพสต์เอาไปรีวิวหนูจะดึงง่ายค่ะถ้าหนูมีกลุ่มไลน์ของตัวเองสร้างกลุ่มไว้เลยค่ะและเอาไปโน้ตใส่อัลบั้ม ไลน์ของตัวเองครูพินก็ทำอย่างนั้นค่ะมันง่ายค่ะรีวิวกระเป๋าดักซับ รีวิวน้ำหอม รีวิวนะคะไอโฟกัสรีวิวแป้งไดมอนด์วาวรีวิว XM สมส่วนครูพินจะทำไว้และ ถ้าอยากทำงานง่าย
เจียอยู่
เวลาหนูโพสต์ใน Facebook มันจะมีให้เราใส่อัลบั้ม
มีหัวใจ ทำอะไร
ลูกค้ามีโอกาสที่จะไปส่องอัลบั้มสินค้าเราหนูดูนะลูก มันสามารถใส่อัลบั้มได้ครูพินนะใส่
เฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไป
ประจำเลย อยู่ไหนวะ
เฮ้
เนี่ยอัลบั้มของครูพินมีเยอะมากลูก
ปีนี้ปีของเราเขาเป่าในทุกประตู
วีต้าสกินกระเป๋าเนี่ยใน Facebook เราใส่อัลบั้มได้
ปีนี้ปีใหม่ปีใหญ่ปี
ครูพินก็จะใส่อัลบั้มสินค้าตามชื่อสินค้าไปเลยนะคะทำไมต้องใส่เพราะว่ามันจะแยกหมวดหมู่เวลาเราจะโพสต์เนี่ยสมมติว่าครูพินจะโพสต์รูปกระเป๋าดักซับครูพินก็จะไปกดนะคะตรงอัลบั้มคำว่ากระเป๋าดักซับรูปนี้มันจะถูกบันทึกไว้ในอัลบั้มของกระเป๋าดักซับใน Facebook มันจะถูกเซฟไว้ในนั้นเวลาลูกค้ามาส่องหน้า Facebook เราแล้วเขากดไปดูรูปภาพกดไปดูตรงอัลบั้มมันจะเห็นเราเลยมันจะเห็นทุกอัลบั้มทุกสินค้าที่เราใส่ไว้เลยค่ะลูกค้ามันทำงานง่ายลูกค้าจะได้ไปส่องรีวิวว่าเอ๊ะรีวิวมันแบบนี้แบบนี้มันเยอะแบบนี้เขาจะได้ตัดสินใจซื้ออันนี้คือเรื่องจริงค่ะ วันนี้หนูทำอัลบั้มใน Facebook หรือยังอุ้ยวันนี้ได้คีย์เยอะมากเลยใครที่ฟังคลิปเนี้ยพอค่ะลูกค้าเยอะมากให้เยอะมากนะคะไปแล้วนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่หน้าเพจนะคะลองไปทำก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวให้คีย์ไปเยอะทำไม่ทันนะครูอัลบั้มอะไรว่าทำยังไงวะโอ้ยงงมากเลยค่ะครูคะไม่เคยทำขอบคุณมากค่ะใครทำไม่เป็นใครใส่อัลบั้มไม่เป็นรู้แล้วเดี๋ยววันนี้ครูพินทำคลิปง่ายๆนะคะสำหรับแม่ค้ามือใหม่นะคะใน Facebook ดีกว่าทำคลิปวิดีโอสอนนะคะการสร้างอัลบั้มสินค้าใน Facebook แล้วกันนะคะสำหรับมือใหม่แล้วกันนะคะเพราะว่าบางคนเพิ่มอัลบั้มไม่เป็นตั้งชื่อรูปไม่เป็นอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวครูพินทำให้ดูนะคะไปแล้วจ้าพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ